กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ซ่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแดดแก่แน่พี่น้องเอ้ย 3-4 โมง พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังหดผักหดหญ้า
แก่ในแดดตอนนั้น สวัสดีพี่น้อง
กำลังหดผักหดหญ้า
ของปลูกของฝังนี่นะ สิตาได้กินอยู่บ่เนาะ
จัก ฝุ่นก็บ่มี ปุ๋ยก็บ่มี
บ่ได้มีฝุ่นเลยนี่ หว่านไปเลย
หว่านไปเลย หญ้าคือหลายแท้ว่าตัวนี้
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
สลัดเฮา โอ้ กินได้แล้วเฮ้ย อันนี้นะ
บ่ได้มี
นี่ นี่ หลกเอาโลด
หลกไปกินโลด ผักสลัด
หลกเอาเลย งาม ยังบ่ทันได้เมือพี่น้อง กินแล้วเอานำ กินแล้วก็มีต้องห่ออีกได้ ฮะ ในใส ปลาหยัง อ้า ตัวกุ้ง
ได้ทุกอย่าง ทั้งกุ้ง ทั้งซี ทั้งปลา ทั้ง
ปลา ปลา
หัวบัว เอาทุกอย่างครับพี่น้อง น้องแนนน่ะ หัวบัวยังสิเอานี่ เอาไว้ปลูก เอาไว้ให้เพิ่น
เป็ดสิกินหมดแล้วเมือ
เอาเก็บเอา เก็บเอา
แพตตี้ สบายดีปะลุงนะ ปลาเถอะ กุ้งจะมาตัวใหญ่แท้ เด็กๆ มากินข้าวอยู่เฮือนเฮา แล้วก็เพิ่นก็พอดีแม่มีชวนมาสอน
สอนมาครับ พอได้ให้เพิ่นคือเพิ่นกินแลงพี่น้องเอ้ย
พอได้กินยามแลง
เห็นบอกคือแม่มีไปบ้านได้เห็นอันบ่มีแนวกินอัน กินข้าวอันกับมาม่าห่อหนึ่งใส่น้ำละลาย
บ่นี่กุ้งออกมาเลยแล้วนี่ นี่พี้ พี้ อยู่หญ้าพี้
มันโตบักใหญ่
ไอ้แคนน่ะบ่ได้ลงมา คุณนายแคนน่ะ เก็บเอาลูก มันสิปักมือ เดี๋ยวมาดูแพตตี้ แนน
เดี๋ยวไปพี่ลูก
เดี๋ยวมาหาป้าพี่ เดี๋ยวมาพี่
เดี๋ยวไปลูก พร้อมกันไหม แนน
ได้ละ เทียงปลา ได้ฮอดปลานิล อู้ย หมากขี้หอยก็พอหมากขี้หอย
ปลาไม่ตะ ปลาแบบนี้ละวะ
ไม่ปล่อย บ่มีเอาลูก กินได้
เอาเก็บเอาลูกละ
มันตัวน้อยนะบ่ให้เอา เอาแต่ตัวใหญ่มันน่ะ
น้องแนนเป็นผู้สอนกับแม่มี พอได้เมือให้พ่อให้แม่กินยามแลง บรรยากาศก็แดด
เอาลูกหอยจูบมันจะได้
เก็บเอาลูกละ เก็บเอาทีละโตที่เจ้าก็ดี มันโขดกว่าแน่นะ มันสิปักมือแล้ว
ปลา
นี่หลายอีหลีเนาะ กุ้งมันตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ไอ้แคนน่ะบ่ลงมา
โอ้ คนเขาเจ้าอันก้อยแจ่วแล้วก็เอาอันนี้ลงโลด
เนาะ เต้นปุบปับปุบปับอยู่ในแจ่ว
สด
สด โอ้ย น้องแนนสิกินบ่ สิเฮ็ดให้
เฮากิน เฮาน่ะแนมเห็นกะอยากฮาก เฮาบ่เคยกินดิบ
แพตตี้สิกินติ ฮะ
กินดิบบ่
กินดิบบ่
บ่
นี่
บ่กิน มันเผ็ด ก็บ่เฮ็ดเผ็ด
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่นี่เนาะ
เฮ็ดถ่าแม่ตานะ เอาอันจับแหย่งแล้วก็เอาไปจุ่มลงน้ำ แล้วก็ยึงขึ้นมา แล้วก็เซอะเอาแต่ตอนกุ้ง
มันเสียเวลา
เก็บแพตตี้ เอา เอา
เอาออกหน้าปลาตัวนั้น ไปเอาหม้อนึ่งมานะ
ไปเอาหม้อนึ่งมาไปละ
ติ ไปเอาหม้อนึ่งมาใส่ปลาตัวนั้นไปลูกไป มันเต้นกุ้งออกไปเลยนะ กุ้งออกไปเลยกุ้งนะ
พิจารณาบัดนี้ รอบสอง เอ้า เจ้าถุงยาง เจ้าถุง ไปแล้วก็เซอะเซอะใส่เขตคือเดินเด้
มา มา เนาะ
เซอะอันนี้ออกซะก่อน อันนี้ออกใหม่
จุ่มเนี่ยแล้วก็เซอะ
เออ เอาออกเลย
บ่ มันมีกุ้ง
มันมีกุ้ง
มา มา สิเซอะ มา มา
เอาแพตตี้ลูก
เอาแพตตี้
เอา เปิดไฟสีย่างลงไปยังอะนะ
เอาออกได้ไหม
ตอนนี้กำลังเอาขี้เหงื่อออกพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อหลายเด้ ป้าตะกุ้ง
สอนอันนั้นนะ สอนดีๆ น้องแนนย่านน้ำลึก ก็เลยปีนอยู่ตะพัง ตะพังคักตะพังแน่เลย
ป้า ไอ้เก็บลูกละ ป้าตะ มีแต่กุ้งเลยพี่น้องนี่ เอาโลดปลากะดิ
มันเอาไม่ได้
ไหนเนี่ย
อุ้ย สวยอยู่เนาะ
ตัวดีไง คุกเอาเบิดเขียดนะซุ
เลือกเก็บ วางเก็บ
ว้า ปลาอันนี้หลาย
เอาลูก
แม่ตานะ ตัวน้อยๆ ส่ำนี้นะ บ่ให้เอา ให้เอาตัวนี้ เราหวง เราไว้
เราหวง เราเอาไว้เลี้ยงว่าซั่น แม่ตาหวงปลาซิวนั่นยังบ่จัก เราหวง เราเอาไว้เลี้ยง
ปลาแบบนี้
ของเราหวง เราเอาไว้เลี้ยงว่าซั่น เราปลา
แดด
แดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดส่อง
ยามแมลงมันดับ
ตาสะออนเด้
ใส่เบ็ดนะ
เดี๋ยวมาดูแพตตี้ <laughs> แต่อยากหัวแพตตี้ มาโต หุบปีสังใส่ไป หุบมาใส่โลด เออ หุบมาใส่โลด เก็บเอาลูก ขี้เหงื่อนะ
แต่อยากหัว แม่นเนาะ แม่มีว่าหวานน้องแนน ถ้าส้อน 2 บาทก็พอกินแหละ อุ้ย เว้าง่ายแม่มีน่ะ น้องแนน น้องแนนบ่เชื่อนะพี่น้อง ก็แม่นความแม่มีอีหลีน่ะนะพี่น้อง ส้อน 2 บาทน่ะ น่ะ แม่นความแม่มีว่าอีหลีได้
ไปกินฮอดมื้ออื่นเช้า
แน่
เว้ย น้องแนนบ่เชื่อ แม่มีเว้าได้ก็ได้
มีแต่ว่ากิน
เพราะอะไรก็น้องแนนว่าแม่มีสิเว้า เว้าหลายนะแม่มี
แล้วยังก็เลยบ่มีเวียก
แพตตี้น้อยจอมแสบ แสบ แสบได้แสบดี สวัสดีจอมแสบ เว้าบ่มีทางหยุดทางหย่อนเลยผู้ พ่อมี พ่อมี เอิ้นพ่อมี พ่อมี เฮ้ เป็นตาอยากหัว อัปเดตผักเฮา กินปลาบู่ เอาลงรถมันหน่อย บ่เอากะอย่า ปลาบู่นะ เออ เอา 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 เอาซะ ปาดโธ่
หมากหอยบาดนี้นะพี่น้อง มื้อนี้สักที
หมากหอยใส่มาหลาย หมากหอยกับหมากหิน
หมากหอยนะ
อ่ะ เก็บเอาลูกละ เก็บเอาลูก ไผสิฮุบอันนั้นน่ะ พ่อมีเก็บว่าซั่น สั่งให้พ่อมีเก็บ โว้ว
โอ้ย ลูกไผ่แฮงกะใส่ปูเนาะ
เจ้าบ่ได้ขี้ปูเด้
นี่ตัวมันใหญ่นี่ อันแพตตี้ กุ้งตัวมันใหญ่นี่
ไผเทิงนั่น
นี่โตสมพอดีกินเนาะ
คือบ่ไปซ้อน
ขี้งัว กินไหมไอศครีม ขี้ไก่ หัวมัน
ไผเทิงมันบ่มีผู้สอน
ไผลงมีแต่คนสอน
ท่วมหัวข่อยผู้ใดก่อน
ฮะ
ไผเทิงท่วมหัวข่อยผู้ใดฮะ
รีบๆ ลงเนาะ ไม่มี จับปูหน่อย ไม่ขอใส่แล้ว
ว่าเป็น
ยังในบนอันนี้นะ ในบนอันนี้มันมี
น้ำมันแล้ว มีจังน้ำมัน
เฮาเบิ่งคักๆ
แม่นยัง
มันเป็นหยังดึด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 ลอยดึดดึดดึด
จอมแสบจอมเว้าได้ยินได้
โอ้ย
ลูกไผ่จอมแสบ อิหยังเกาะ
ตัวแสบ
ตัวแสบ แม่ย่าหยังเกาะ
ปากปลาแดก
แม่ย่าปากปลาแดก
อีแม่เอาไว้นี่ปากปลาแดก
หัวได้ฝึกกันดิ นั่นละตัวใหญ่เลย
พี่โตเก่งกี้
มันใส่ยุ่งดู ลูกใภ้ตัวแสบ กับแม่ย่าปากปลาแดก
มักบ่าวเจ้ยบ่
บ่
มักไผซะ
หลายใจ
มักไผซะ
บ่มัก
ป้า พี่น้องได้หลายนี่
เจ้าเนี่ยปากปลาแดก
โอ้ ได้หลาย
ตี้บ่ให้เมือดอกมัน
แม่นมาอ้วน บ่อยากนอน มันบ่ม่วน แม่นเนาะ
ได้พี่น้อง
บ่ทันได้เคยนอน
กินข้าวเจ้ากินแกงเนาะ ผัดว่าบ่ม่วนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้า เพิ่นแฮงเว้าว่า เออ กินแล้วจั่งเมือ เพิ่นว่า
เป็ดก็เบิดเป็นโตเลย ยังเงาะไปนำใหม่ มันสิค่ำ
ๆ เลยเมือฟ้าพิตินั่นก็บอก แม่เอาก็เห็นคือเก่า
รอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้อง พอเลย
พอเลย
กินบ่เบิดดอกนี่นะ
ต้นเคิงคู่
แบ่ง สิได้แบ่งไปให้ลูกนำบ่จัก
แม่น น้องแนนกินบ่ไหว เอาเมือก็บ่มีคนบ่เอาเมือหลายก็ไว้ บ่มีหม่องไว้ดอกพี่น้อง ตู้เย็นก็บ่มี เลยว่าเอาพอจะทำกินนั่นแหละ
คุบเอาแน่มีมี มันเหี่ยมัน
เอ้า เหี่ยก็ใส่คุกเนาะ
มันกลัว มันบ่แม่นว่ามันแม่ย่าปากปลาแดก ลูกใภ้ก็ปากปลาแดก
นี่ก็ปากปลาแดกคือกัน
ก็อยากขู่ เว้าเป็น
อันแม่ย่าน่ะบ่ทันได้เว้าหยังดอก มีแต่ลูกใภ้เว้าแผลงๆ พี่น้องเอ้ย จักไปไผปากปลาแดก
มีปากปลาแดก ท่วงก็จะมี
ลูกใภ้จอมแสบกับแม่ย่าปากปลาแดก โอ้โกย ว่าถืกแข้ว เฮาก็ได้หลายแล้วพี่น้อง รอบสุดท้ายก็ได้หลายแล้วสิเมือ เฮาก็จะไปหาเก็บผักหอม อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
สวัสดีป้าลุง
กดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไล ช่องแม่มีเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเชียร์ซอยดัน โดย